เรามาแข่งกันเลยว่า
มาดิมา
ใครมันจะทำสวยกว่ากัน
เออมาเหอะได้หมดใครใส่ถ้วย
หลงเองสิใส่จานมันสวยกว่าไอ้ควายแพ้แน่มึงอะ
เออ อุ้ยกล่อง อ้าว
อุ้ย กอปู
สวัสดีครับผมก๊อตครับ
สวัสดีค่ะ เลมี่ค่ะวันนี้เราอยู่ในช่องเลียปาก
เกียป่า วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดี
วันนี้เราจะมาหาอะไรกินกันก็คือว่าประเทศไทยเราอ่ะมันร้อนใช่ไหมก็คือเวลาร้อนๆเราก็อยากกินอะไรที่มันเย็นๆเองนึกถึงอะไรอ่ะ
เขานะเขาก็นึกถึงแข็งใสไอติม
ไอติมที่มันเป็นแท่งอะเหรอ
เอาตัวไอติมนั่นแหละเป็นตรงเป็นแท่ง เป็นก้อน
ใช่แล้วทุกคนวันนี้เราจะมากินไอติมกันแต่ว่ามันเป็นไอติมกะทินะทุกคน
เขาเองจะรู้จากไหนมาล่ะ
เดี๋ยวนี้เขามีขายแบบออนไลน์แล้วป่ะถ้ากินไอติมกะทิธรรมดามันก็จะดูแบบธรรมดาธรรมดาเกินไปว่าเอง
ธรรมดาเกินไปเราต้องแบบมีการแข่งขันวะ
ก็ถ้ากินไอติมกะทิมันก็ต้องแบบแต่งหน้าให้มันดูน่ากินนะวันนี้เราจะมาแข่งกันว่าใครจะแต่งหน้าไอติมกะทิได้น่ากินกว่ากัน
ได้มาดิ
เราจะให้ใครตัดสินให้อ่ะ
ก็ต้องให้เพื่อนๆตัดสินเราว่าของใครดีกว่ากัน
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราให้คนใน IG เป็นคนตัดสินไหม
ได้
เดี๋ยวถ้าเราทำเสร็จแล้วเราก็จะถ่ายรูปลง IG นะคะทุกคนแล้วก็จะให้เพื่อนๆใน IG เนาะเป็นคนช่วยโหวตว่าใครเป็นคนชนะ
แล้วเราจะลงเป็นเวลากี่นาทีกี่ชั่วโมง
เอาสักชั่วโมงเดียวก็พอมั้ง
ก็ได้ชั่วโมงเดียวก็ได้แต่เรามาดูกันว่าใครจะเลือกของใครมาก
ใช่ถ้าเกิดคนแพ้เราจะมีบทลงโทษด้วยนะทุกคน
ลงโทษอะไรอ่ะมีเหรอ
มีต้องมีทำไมไม่สนุกดีวะ
ได้
ถ้าคนที่ได้คะแนนน้อยที่สุดนะเราจะให้กินน้ำมะนาว
มะนาวเปล่าๆ
เออใช่เอากี่ลูกอะ
นะ มากกว่า3
แต่ตู้เย็นกูมีแค่3ลูกเองนะ
เอา2ลูก
ถ้าคนแพ้เราจะมากินน้ำมะนาว 2ลูกแต่ก่อนจะไปดูนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะไปดูกันเลย
มะนาว 2 ลูก
โอเคทุกคนเราจะมาทำไอติมกะทิกันแล้วนะแต่ก่อนจะทำมันก็ต้องมีไอติมกะทิก่อนนี่อันนี้คือไอติมกะทิออนไลน์นะทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ติดต่อไว้ให้อันนี้มันกล่องละ60
ใช่
บาทนะมันอยู่ในช่วงคนละครึ่งด้วย
ตอนนี้เราใช้คนละครึ่งซื้อมา
ใช่มันก็จะตกกล่องละ30 บาทนะมีทั้งหมด6ลูกเขาว่ามันคุ้มมากเลยนะเว้ยเอง
อร่อยเลย
ใช่ไอติมกะทิอันเนี้ยมันหอมมันแล้วก็มีเนื้อด้วยเขาเคยสั่งมาแล้วรอบหนึ่งทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมีของตกแต่งด้วยนะนี่ข้างในเลยก็จะมีมัชเมลโล่เวเฟอร์โอริโอนมอัดเม็ด
กี้
กี้เยลลี่
เก๋
ลูกเกดกี้มั้งเวเฟอร์มั้งอะไรก็ไม่รู้อ่ะนั่นแหละ
อืม แล้วก็
อันนี้ของเขาเขาเลือกซื้อมาโดยเฉพาะเลยเขาว่ายังไงก็ชนะ แล้วเรามาแข่งกันเลยว่า
มาดิมา
ใครมันจะทำสวยกว่ากัน
เออมาเหอะได้หมด อือ อืมอืม
อุ้ยเขาจะต้องเลือกลูกที่มันใหญ่ที่สุดแล้วมันก็แข็งมันเพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นนะทุกคนมันแข็งมากเลย โอ้ยสองก้อนไงเอาวางก็ได้อะ
ใส่ไหนใส่ถึงถ้วยได้ไหม
อะไร
จะเท่าไหร่
แค่นี้แน่อย่าเขาตักที่เหลือเองก็ตักของเองเป็นสี
เปลี่ยนไปใส่ถ้วยดีไหม
ไม่เขาจะใส่จาน
ให้เขาจะใส่ถ้วย
หลงเองสิใส่จานมันสวยกว่าไอ้ควายแน่แน่มึงอะ
อุ้ยกล่อง
อันนี้มันคือเค้ก butter นะทุกคน ไม่แค่อย่างที่หวังวะ แพ้แน่มึงอะเอ๊เขาได้แล้ว
อะไรวะเนี่ย ผมเด็กเลย
ทำอะไรก็มึงเนี่ย ทำให้เป็นของหวานที่แบบ fine dining นะทุกคนมันจะดูน่ากินไม่รู้จักได้ไงอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
แพ้แน่มึงอ่ะ
ก็ไม่รู้จักหรอก
ศิลปะในการแต่ง
ใช่ฮะ
นี่เขาจะเอาโอริโอออก
ไม่เห็นน่ากินเลย
ทำอะไรอ่ะหมักทูบเหรอ แพ้แน่มึงอ่ะ
ไหว้พระทำไมใส่ทุกอย่างที่มี
คือแบบกินได้ปะวะเราทำเป็นแบบโอริโอที่เขาอยู่ใน เป็นไงเป็นไง ความคิดอะมันดีแพ้แน่มึงอะ
จ้าดีจ้า
เฮ้ยแต่ว่าก่อนที่เราจะได้กินนะมันละลายหมดแล้วมั้ง
เราต้องรีบทำนะไม่งั้นมันจะละลายหมด
อุ้ยทำไมเองใช้เยอะจังไอติมอ่ะ
สามก้อนทำไมอ่ะเขาชนะ
3 ก้อนแล้ว6 ก้อนแล้วมั้งน่ะ ติมอีกก้อนเลยไม่สวย ทำอะไรมึงเนี่ยแพ้แน่มึงอ่ะ
หายแล้ว
เฮ้ยไอติมกะทิมันก็ต้องมีลูกเกดดิวะ
อืมใช่
ใส่ลูกเกดให้การทำแบบงงๆนะทุกคน
อย่าสวยเลย
สวยกว่าเองแล้วกัน
สวยเลย
สวยกว่าคือไอติมมันถูกแหละแต่มันจะแพงก็ตรงที่เราใส่อะไรเยอะๆได้แหละทุกคน
มันไปซื้อหาอะไรมาไม่รู้เยอะแยะเลย
อุ้ยมันไม่อยู่
อ๋อ อ้าว
แพ้แน่มึงอ่ะมึงใส่อะไรเยอะๆวะ เองไม่ดูอาหารเองไม่ดูอะไรที่มันแบบเป็นพวกของกินนะเองก็เลยไม่รู้
ถามว่าใส่แล้วกินหมดไหมก็ไม่หมดหรอก
เนี่ยเขาแบบเฮ้ยแกคิดได้ยังไง
ผมนี่แบบอลังการอลังการมาก
ร่างการอะไรอ่ะ
โคตรน่ากิน
เธอแตกอันเนี้ยอุ้ย กอปู มึงก๊อปกูได้ไงไม่ได้นะ
นิดนึงนิดนึง
มึงอะไรเทะของเขาเสร็จแล้ว เองเสร็จยังเย้เสร็จแล้วทุกคน
เดี๋ยวดู เสร็จแล้วครับเชฟ โอเคครับเราก็ทำเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็เราจะมาถ่ายรูปลง IG กันเป็นเวลา1ชั่วโมงให้เพื่อนๆใน IG โหวตว่าชอบของใครมากกว่ากันนะครับเดี๋ยวไปถ่ายรูปลง IG กันแล้วเดี๋ยวอีก1ชั่วโมงมาเจอกันไป
โอเคไปโอเคทุกคนตอนนี้ก็ครบแล้ว1ชั่วโมงนะเดี๋ยวเรามาดูผลกันว่าใครจะชนะใครแพ้
ก็ดูดิอ่ะ
เข้าไปเลยใน IG
ยังไงก็ต้องเป็นเขาอยู่แล้วแหละ ดูสิ เฮ้ย
สโลว์นะทุกคน
ใครชนะนะ
ก็ค่ะชนะไปด้วยคะแนน 13-12 คะแนนนะทุกคน
ของผมแบบทำน่ากินใช่ไหม
ทุกคนก็รู้อยู่
ไม่เห็นจะน่ากินตรงไหนเลยทำเละเทะมากเลย
เอาละครับเราก็จะมาบทลงโทษมะนาว2ลูกกระดกใส่แก้วนะก็กระดกกิน
เอาจริงมันไม่น่าจะชนะเลย
ทำอลังการขนาดนี้เนาะ
น่าถามมันกินตรงไหนอะ
ทำโคตรสวยบอกไม่น่ากิน
เขาชอบกินเปรี้ยวไง
ไม่ได้
น้ำมะนาวโคตรเยอะเลยอุ้ยมันกินไม่ได้หรอกนะมะนาวมันกินได้ไงวะ
กินได้
เป็นไง
น้ำมะนาวของเรา
ทำมันใส่ในแก้วไวน์ด้วย
พร้อมยังอ่ะพร้อมยังอ่ะ5
1
2 3กินกระดกไป
2
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ขมมากเลย เปรี้ยวแล้วขมอ่ะ
อร่อยจังเลย ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย